สวัสดีค่ะมาอยู่กับแป้งอรจิราอีกแล้วนะคะกับรายการสายลับฉบับกระเป๋ารายการที่จะพาไปล้วงลึกทุกกระเป๋าของเหล่าดาราและเซเลบคนดังในแวดวงบันเทิงและแวดวงสังคมนะคะส่วนวันนี้เนี่ยนะคะก็มาอยู่กับแป้งในกองละครปีกมารค่ะแต่ว่าแป้งจะพาไปล้วงลึกกระเป๋าของใครนั้นเดี๋ยวตามแป้งมาเลยค่ะ
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
เริ่มต้นความสดชื่น แค่รู้จักเลือก ใหม่ Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
โอ้สวัสดีครับน้องแป้งครับ
วันนี้ก็จะมาขอเปิดกระเป๋าพี่หนุ่มค่ะชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วว่าสายลับฉบับกระเป๋าฉะนั้นแป้งก็เลยอยากจะมาค้นว่าพี่หนุ่มเนี่ยพกอะไรมากองถ่ายบ้าง
อ๋อ ได้ฮะเอาให้ดูอย่างแรกก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวจะงง
ผ้าห่ม
ผ้าห่มครับเวลามากองถ่ายต้องมีอยู่แล้ว
อันนี้ผ้าห่มการบินไทย
นะฮะ ใช่ครับ
แล้วคุณท้าฟ้า
ขอมานะครับไม่ได้ขโมยมา
เหรอคะ
ครับผม
ปกติแล้วแป้งจะขโมยค่ะไม่ขอ
เลยฮะอันนี้ก็มีผ้าห่มครับเพราะว่าไปกองเนี่ยบางทีก็อาจจะมีช่วงเวลางีบเงิบหรือมีห้องพักในห้องแอร์นะครับนี่แน่นอนครับเวลาไปถ่ายละครต้องมีบท
หนาว บทละค ร
นะฮะมีบท
อะไรนี่ก็อ้าวมีผ้าห่มแล้วทำไมมีเสื้อหนาวอีกอะคะ
มีเสื้อหนาวก็คือว่าถ้าบางครั้งเรานั่งรถตู้อะฮะ
มันหนาว
เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตต่อ ก็อยู่ในรถตู้ก็จะเย็นมาก อันนี้ก่อน
มีบ็อกเซอร์
อันนี้เป็นกางเกงขาสั้น
แล้วนี่อะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็นชุดอันนี้ยังไม่ได้ใช้ครับอันนี้เป็น
ใช้แล้วหรือยัง ไม่ได้ใช้
underwear ชุดชั้นใน ที่จะมีบ็อกเซอร์ด้วยก็คือว่าเวลาถ่ายละครเนี่ยเขาอาจจะมีฉากตกน้ำ
แล้วมันจะตกเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่ฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางที
อ๋อ
นั่งๆอยู่แล้วแบบว่าใครทำน้ำหกใส่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนได้
พี่หนุ่มเป็นคน
ส่วนกางเกงขาสั้นเนี่ยที่มีก็คือว่าถ้าวันไหนถ่ายละครเลิกดึก ก็สามารถที่จะเปิดโรงแรมที่ใกล้ location
พร้อมมากอ่ะ
นอนเลย
ไม่กลับบ้านอ่ะ
ไม่กลับบ้านเพราะว่าขับรถไม่ไหวเดี๋ยวมาไม่ทันรถติด
เออ อืม
ก็กะว่านอนเลย ทิ้งดิ่ง ครับ อันนี้
สเตย์รัดหน้าท้อง
เป็น ไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็นสนับเข่า
นี่ อ๋อ
เอาไว้ save เวลาเล่นคิวบู
อ๋อพกเป็นของตัวเอง
เวลาการกระแทกใช่เป็นไซส์ของตัวเองเผื่อกองถ่ายก็ไม่มีเพราะว่าบางทีมีฉากแอคชั่นแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้ ป้องกันการเจ็บปวดนะครับ
ผ้าที่นักกีฬาชอบใช้ในการ support บริเวณเข่าหรือว่าข้อเท้าเนี่ยเรียกว่า elastic supporter นะครับซึ่งปกติแล้วนิยมใช้ในกรณีที่มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหรือว่าข้อเข่าหรือว่าข้อเท้านะครับ ผ้าชนิดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาใช้ในนักกีฬา หรือว่าบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกระดูกที่หักก็มาสามารถมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผ้าชนิดนี้เนี่ยมีข้อควรระวังก็คือบางคนมีอาการแพ้ลาเท็กซ์นะครับก็เลยมี supporter อันตัวใหม่ๆที่ไม่มีลาเท็กซ์ผสมนะครับเช่นมี cotton หรือว่าโพลีเอสเตอร์แทนนะครับในความคิดของหมอแล้วสามารถใช้ได้นะครับสำหรับนักกีฬาที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือว่าข้อเท้าอักเสบนะครับหรือมีการปวดบวมจากการออกกำลังกายนะครับแต่ก็ควรระมัดระวังในบางคนที่มีอาการแพ้ลาเท็กซ์ด้วย
คู่มือเป็นนางร้ายให้คนรัก
ครับ
100เรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นหนังสือขายดีฮะ ก็เลยลองเอามาอ่านดู ก็เวลาที่อ่านหนังสือเจอหน้าไหนตลกตลกก็จะพิมพ์มาไว้ ครับ
ลักษณะชีวิตสู่ความสำเร็จ100เรื่อง100คิดพลิกชีวิตเป็นผู้นำ
ครับผมเนี่ยฮะอย่างหน้านี้เนี่ยคาดเอาไว้ว่าผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงควรต้องสลัดทิ้ง เราก็มาอ่านดูว่า เอ๊ะ
เราไม่ควรเป็นแบบไหน
เราอะอยู่ในข้อไหนบ้างหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวขอยืมกลับไปอ่านได้ไหมคะ
ได้ครับไม่เป็นไรเลย
คู่มือเป็นนางร้ายให้คนรักอันนี้น่าจะเหมาะกับแป้งเนาะเพราะแป้งเป็นนางร้ายแล้วคนมักไม่ค่อยรัก
ครับ
พี่หนุ่มคะแป้งว่า 5 นาทีนี้มันมักน่าจะไม่พอค้นกระเป๋าพี่หนุ่มนะคะ
ครับ ครับผม
รู้สึกว่าของพี่หนุ่มนี่จะเยอะมากแล้วนี่หนังสืออะไรคะ
อันนี้เป็นหนังสือแฟชั่นครับ ครับผม
ขอโทษนะคะทำไมปกติพกหนังสือที่มีรูปแป้ง
คือ
ติดกระเป๋าไว้ตลอดเลยเหรอคะ
หนังสือเล่มนี้นะฮะ